ดอกไม้ที่สวยงามอยู่ที่ไร่ภาสทองมุกดาหารเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผ่านไปผ่านมาเส้นมุกดาหารอุบลราชธานีนะจ๊ะพี่น้อง แวะได้เด้อจ้าเด้อ เพิ่นจะมีป้ายเปิดเจอบักใหญ่เลยจ้ะ ก่อนจะเข้าตัวเมืองมุกดาหารนะจ๊ะพี่น้อง ดอกไม้งามค่ะ ปีนี้สวยงามซะเหลือเกินนะคะ ปรับปรุงตกแต่งใหม่นะคะ เข้าไปในสวนแล้วนะคะ มีแต่หม่องนะคะ อยากจะถ่ายรูปพุ้นละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงที่เจ๊ฟ้าไปนี่มันแดดจ้ะพี่น้อง แดดฮ้อนมากเลยจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ก็ว่าสิไปแต่เช้าอยู่ เพื่อไปฮอดก็ประมาณ 9 โมง 10 โมง ปะโถ แดดอีหลีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็นวิวแล้วคือสวยงาม เป็นคนที่ชอบดอกไม้โทนสีนี้นะคะเนาะ ก็ต้องนะคะ รีวิวดอกไม้สวยๆ เป็นคลิปเป็นคลิปเป็นตอนเอามาให้กับเพื่อนๆ ได้ชมได้เบิ่งกัน เพื่อว่ามีโอกาสได้ผ่านมาทางมุกดาหาร อยากจะเที่ยว จักสิไปหาบรรยากาศหม่องใดที่แบบว่าสวยงาม อยากจะได้แบบดอกไม้งามๆ แบบนี้นะคะ นึกถึงที่นี่ละ ไร่ภาสทองมุกดาหารเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากับคนที่พิเศษ คนที่ฮัก มาถ่ายรูปกับครอบกับครัว ถ่ายกับไผก็แล้วแต่นะคะ รับรองว่าสวยงาม ถ่ายผู้เดียวคือข้อยนี่ก็สวยเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าใจมักถ่ายนะคะ ถ่ายเองรีวิวเองนะคะ เป็นมือกล้องเอง ความสุขของคนที่ชอบในการถ่ายคลิป ถ่ายภาพ ถ่ายรูปก็จะออกมาประมาณนี้ละค่ะ สุขไหนเล่าจะเท่าที่เราได้ทำอะไรที่เรามีความสุขนะจ๊ะพี่น้องจ๋า